ตังพุทธังอะภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอะภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอะภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา นะโม ธัมมังนะมัสสา อุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมะยังพันเต เวสุเวสุลักขณทายะ ติสรณเนนะสมะ ปัญจศีลา ยาจา มะ ว ติยัมปิมะยังพันเต เวสุเวสุลักขณทายะ ติสรณเนนะสมะ ปัญจศีลา ยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุลักขณทายะ ติสรณเนนะสมะ ปัญจศีลา ยาจา
ต่อไปก็ขอให้ญาติโยม ทุกท่านพึงพากันตั้งจิตตั้งใจ ตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เตรียมตัวถวายสังฆทาน ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุ อาทีนัง ยาตกานัง บุพการีนัง เปตนังโหตุ กุศลและผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำอยู่ณขณะนี้ พวกข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล และผลบุญนี้ ไปให้กับดวงวิญญาณ ของหลวงปู่คำศรีอุปสันโต ผู้ละจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วนั้น ขอท่านจงได้รับ กุศลและผลบุญนี้ ที่พวกข้าพเจ้าได้อุทิศไปถึง ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อะหังสุขิโตโหมิ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่พวกข้าพเจ้า ขอให้พวกข้าพเจ้า ครอบครัวของพวกข้าพเจ้า ลูกหลานและญาติพี่น้องของพวกข้าพเจ้า มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากโพยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเทอญ
สาธุ ต่อไปก่อนที่จะรับพร พระญาติโยมพากันตั้งใจพระสงฆ์จะได้ทำพิธีอุปโลกเพื่อจะได้แบ่งปันอาหารให้แก่พวกเราท่านทั้งหลาย
นี่นี่ งูงูดินนี่นี่
งูบ่
นะ
แม่น
ย่างคนเหยียบ
ออกนี้นะผมยันผมเลย
เออ
งูบ่ครับมันกัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมภาโคเทระสาปาปูนาติ อาวาเสสาภากาอัมหากังปาปูนันตุ ภิกขุจะอาทาจะยาธาสุขังปาริภุญชันตุ
ต่อไปก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ญาติพี่น้องได้มารวมกัน ทำบุญครบรอบให้องค์หลวงปู่
บ่ได้น้ำมา
คำศรีอุปสันโตก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย พากันตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล บุญที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา ในการให้ทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีมา ขอบุญจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่องค์หลวงปู่ คำศรีอุปสันโต ขอจงได้มาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้อุทิศให้แล้ว เมื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วขอให้พ้นจากทุกข์อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาล ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ยะถา วะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสัพพปา จันโทปนรโสยะถามณิโส ติราโส ยะถา สันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี เท ขา ยุโกภวะอภิวันทนาเส ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายัญจะโกดาคินาเดนา เท คารตังอิตายาสันดานาโสปะกัปปติ โส ยติธัมมยายังนิทัสสิโต เอ ตานาโภจาจกตาอุราลา บาลัญญาภิกขุนังวโนปะนินัง โต เมหิปุญญังปัสสุตังอานาปกันติ สัมมาพุทธานุภาเวนัสสะปะธัมมา นุภาเว นัสสัพพะสังฆานุภาเว พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง นานังอนุภาเวนะจตุราเสติสหัสสะธัมมาคันธา นุภาเว นะปิตกันตยานุภาเว นะชินะสาวกา นุภาเว นะสัมเม เต โล กาสัมเม เต พยาสัมเม เต อันตรายาสัมเม เต อุปัตตวาสัมเม เต โดนเนเม ตา สัมเม เตอวมังคลา โยวันทะโกวันทนวั นโก สิริวันตโก ยสวันตโก ปลวันตโก วันวันตโก สุขวันตโก โห ตุสัมปทา โด กะโล กัปยาเว ลาโส กันสันตุจุปะ ดาวาอเน กา อันตรายาปิเวนะ สันตุจเต จะสาสยเส ติธนา ลาภังโส เต ภะคะยังสุขังภะลัง สิริอายุจวันโน จะบุงคะวุ สตวันสัจจา ยุวันยเสวสิ เทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสสะ โส ติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นัสสะ โส ติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสสะ โส ติภวันตุเต มีบาตรน้ำมนต์บ่ มีบ่ เอากราบนิมนต์นิมนต์ท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดเมตตาพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมหน่อย สยันโต โพธิยาโมเล สังกายานะ นันทิวันทโนเอวังตวัง ชยาสุจยามังมาดอกไม้นะมาเลย ปัลลังเก เส เส ปัทวิโบคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคา ปันตุปโม ตติสุนาคันต สุมังคลังสุปพันตังสุโห สิตังสุขโน สุโมโห ตุ จะสุยิทังพระมจารเลสมบัตังกินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปเน เต เต ปทากินาปทากินาเนกันตวันรพันตาเท ปาดากิเน